บุกช่วยแม่-ลูก สองขวบคาห้องพักหลังถูกพ่อทำร้ายร่างกายเป็นประจำ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนกันจอมพลังเดินทางมาที่สภ.คลองหลวงเพื่อเข้าพบตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.คลองหลวงให้ช่วยเหลือนางสาววารุณีสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีและเด็กชายเอ นามสมมุติ อายุ สอง ขวบหลังจากประชุมเสร็จทางกันจอมพลังและเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคง เดินทางไปที่ซอยคลองสี่ตะวันตกสามตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นห้องเช่าชั้นเดียวห้องเลขที่หกพบนางสาววารุณีและลูกชายอยู่ในห้อง จากการสอบถามนางสาววารุณีบอกว่าตนไปแจ้งที่เพจกันจอมพลังเพราะอยู่คนเดียวและกลัวตนคบกับแฟนมาสี่ปีมีลูกชายคนเดียว ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมสามีได้ที่ภายในลานอเนกประสงค์ชุมชนเคหะคลองสี่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีทราบชื่อนายอัมพลสงวนนามสกุลหรือโอ๊ตอายุ ยี่สิบสอง ปีจึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.คลองหลวง โดยเจ้าตัวรับสารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะเกิดความเครียดจากเรื่องส่วนตัวและตนทำร้ายแฟนมาหลายครั้งแล้วซึ่งเกิดจากการทะเลาะกันด้วย ด้านกันจอมพลังกล่าวว่ามีคลิปเห็นคุณแม่กับลูกถูกคุณพ่อกำลังทำร้ายสาวรัวๆทั้งต่อยทั้งเตะเตะนี่คือเตะปลิวเลยตนพยายามประสาน ซึ่งวันนี้ติดต่อไปได้ข้อมูลว่าด้านแม่ไม่อยู่กรุงเทพแล้วกลับเพชรบูรณ์แล้ว เลยขอดูเด็กหน่อยว่าปลอดภัยไหมทางฝ่ายแม่ส่งภาพมาเป็นภาพเก่าเลยฝากให้แชร์ location มาว่าอยู่เพชรบูรณ์ตรงไหนจะได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปหาแล้วก็ไม่มีการส่งมา ตนเลยเกลี่ยกล่อมจนยอมบอกว่าพรุ่งนี้พ่อจะมารับตนจึงได้บอกว่าถ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจให้แชร์ location มาและนัดว่าพรุ่งนี้ไปจะหาซึ่งพอได้ location แล้วจึงคิดว่าฝ่ายแม่อาจจะหนี ต่อมาได้ประสานหลายหน่วยงานเดินทางไปที่บ้านก็เจอเด็กและแม่ตอนนี้ก็ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วโดยเราก็ไปสอบถามจากข้างบ้านก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่เป็นประจำ และก็เคยได้ยินเสียงตะโกนว่ามึงตบหน้าลูกกูทำไม หลังจากวันนี้ที่เราไปนำตัวเด็กและแม่ออกมาแล้ว ทางเราก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาห่างกันไม่เกินห้านาทีก็สามารถควบคุมตัวพ่อมาได้ก็ต้องชื่นชมทุกคนและได้พูดคุยกับพ่อเด็กว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร เขาบอกว่าเกิดจากอารมณ์ทำอะไรไปจำไม่ได้ถ้าตอบแบบนี้น่ากลัวนะเพราะว่าถ้าจะให้เมียกับลูกอยู่ต่อไปถ้าวันดีคืนดีไปฆ่าปาดคอเขาขึ้นมาทำอย่างไรซึ่งก็ต้องให้พ่อปรับพฤติกรรมก่อนโดยให้เด็กและแม่อยู่กับบ้านพักเด็ก ทางด้านนางสาวอารีนฤดมพงษ์นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการของสำนักงานพมจ.ปทุมธานีกล่าวว่าเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้แม่และเด็กไปพักอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีก่อน เพื่อความปลอดภัยซึ่งเบื้องต้นทางแม่เด็กก็ยังเครียดอยู่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างส่วนร่องรอยการถูกทำร้ายในตัวเด็กยังไม่มีแต่แม่เขายังเจ็บนิ้วอยู่ เจ็บมืออยู่เพราะเพิ่งถูกกระทำความรุนแรงมาซึ่งในระหว่างนี้ยังไม่สามารถให้พ่อไปพบเด็กได้ ทางด้านพันตำรวจโทฉลาดหอมเงินรองผู้กำกับการสสสภ.คลองหลวงกล่าวว่าโดยแจ้งข้อทำร้ายร่างกายและได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือกันประสานงานกันจึงได้สามารถจับกุมตัวได้เร็วถ้าเราช้ากว่านี้เขาก็อาจจะไปที่อื่นซึ่งจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมยังไม่พบ ซึ่งจากการตรวจปัสสาวะก็ไม่พบสารเสพติดจากการสอบถามเคยทำร้ายเมียมาแล้วประมาณสองครั้งซึ่งหลังจากทำการสอบสวนเสร็จก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป